เดี๋ยวโจ๊กกินมาไอ้อะไรรสชาติแปลกๆรสชาติอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ย หันถุงขนมไปดูรสกุ้งไอ้เหี้ย
อาหารสนุนลูกกุ้งไม่รู้แม่งจะให้ขนมปลาใส่หัวมึงไงไอ้เหี้ย
ก็ลองกินดูดิมันก็อร่อยอยู่นะ
ตึงตึงตึงไอ้เหี้ยคามาบนเลยครับ คามาบนเวกกลางรัดซับ กากัส
ผมบอกเลยนะ
มึงอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยกากัส ตึงตึง
Watch my nine millimeter go bang.
โอ้
Watch my 9 millimeter go bang.
นี่ยังจะเหล่าป้อมเดียวเลย
Player haters, masturbators, bitches all up in my shit.
ไม่ได้ขยับเลยเหี้ย ไม่คอมโบสนใจ
Living scared, you know you did. Walking around with a crippled leg, that bitch boy tried to take my
เก็บกลับ
โจ๊กเอา
shit. Fucking with the Rizzo kick.
เก่งชนะเก่งชนะเป่งเน่งเน่งเป่งอะไรเหรอ
MAGNOLIA, that Player haters on my dick, trying to put me in the pit.
อะไรเหรอเป๊กเกเป๊กเก
I fuck you twice, I fuck one more.
เฮ้ย เฮ้ย
All you cowards get the flow. These fellas, fellas in the game, knowing that they ass is lame. Big ass power still is lame.
มาดิ
Got a pocket fucking geek. And that smoke is in my nose. I be wanting to get hoes,
เนี่ย ไม่ออก
shit about the click. You gon' get your ass kicked. I hop out my fucking ride and put my Glock to your side.
โอ้น้อยสัตว์ไม่อึด อ่ะ
Lock in the fucking trunk and then I get this now.
ไม่เอา
Watch my 9 millimeter go bang.
เจ๊
Watch my 9 millimeter go bang.
สวยมาก
อุ้ย
เฮ้ยที่พิลาที่พิลา
อย่าเลย
ไม่เป็นไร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 
สวย
ตายตายต่อจัด ต่อได้ต่อได้ที่เหลือพวกโง่แล้ว
อ้าวพี่ หน้าไม่
เว
เต้นเลยตึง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 ดึงดึงดึงเอาแม่งดีสาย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 
เยี่ยมเลย
เดี๋ยวมันลองให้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 มันลองริมรถหน่อยตรงนี้นะตรงนี้นะเด็ก
เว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 
ไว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 
ลาเวเวเกวเกว อังโยอังอาเออเออเออ
เฮ้ ย
ว้ามา
อ่าฮ่า อ่าฮ่า
เองเอาไว้มามานาแม่ง
ฮ่าคุ้ม
ร้อย
คุ้มคุ้ม
เฮิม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 กูโดนคนเดียวเลยกระสุนไอ้เหี้ยโดนกระบาลกู
เรียบร้อย
เล่นสายอะไรอ่ะสายเสมอ
ใส่เสมอเขาใส่สมอเท่เสมอ
ใส่สมอ เท่เสมอ
เย้
เย
ปูไทย
้
เนี่ยใส่สมองปัญญาอ่อนเสมอ
ปูปูไทย ส่งกำลังพอดี อร่อยได้ทุกที่ กรอบดีถึงใจ ทวิสโก้ทวิสโก้กรอบโก้มาแรง
อยากได้กูป่ะอยากได้กูป่ะ
เด
เอ้ย
อะไร
เอาไป
ลงไป มันไม่โดนนะ นี่
โอ้คีเยอะอ่ะ
วาย
เยอะจัด
แต่อันนี้แรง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 นะ
ถึงบอกวะให้มึงถึงบอกวะ
ไอ้เหี้ยมันแปดตาม จะได้เหรอ ถอยนะถอยนะอย่าให้ไม่คุ้มนะ ไอ้โจ๊กอย่าไม่คุ้ม
เฮ้ย
ไทยปูอร่อยถึงปู
อะไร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 
อะไร
เอ
ไทยบ้าน
๊ะ
ชายใจ ยำยำยำ
I'm a Chinese.
โอ้ไอ้ที่พ่อขัด
เฮ้ยไอ้โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เจี๊ยบโบโจหมูแม่มึงอะ
มันมาไงประเด็นอ่ะ
เออกูมาเหมือนกันนะเด็ก
5 วิยังไม่มีโอ้เรียบร้อย
เออเก่ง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 
มันมีตีไวจังอ่ะ มันมีตีไวเกินไอ้เหี้ย
เอเปิดบาร์เปิดมังกรก่อน ระวังนะโจ๊ก
อือหือ
ผมมาแล้วครับ เฮ้ยมันเอ๋อมันเอ๋อ เอามาเล่าแล้วมันเอ๋อจัดอ่ะจอนะ เฮ้ยกูเอ๋อก่อน
เว้ยเหี้ย เหี้ย ปีเสียหลบได้หลบได้ โดนไหม
ถึงจังหวะนี้ยังผมเพื่อนอะไร
ตั้ม ไม่
อ้าวแต่ละคนไอ้เหี้ย
บนหายปะ
ว้าย อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย เหี้ยเจ็บ มันรักมันหกยังวะยัง วัสมานา
เด็กโกหกอะไรชี้ตัวเดียวตรง
ก็
โดนแม่ใช้ไปกองน้ำ
ว้าววัสมานาเอง จุดจุด จุดจุดจุดสุปิดชาย ชายไม่ไหว
เฮ้ยอย่า
ไม่ก็ไม่ไม่ก็ไม่ไม่
โอ้
ไม่ก็ไม่
เยี่ยมันอยู่ตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
มาละมาละ
ไอ้โจ๊กไป
ฮะ
โจ๊กไม่ดีโจ๊กไม่ดี
ไม่ได้มา
ไปขี้มา
ไปเดี๋ยวนี้เราเพื่อน
โอ้
ไปขี้มาน้อง
เฮ้ยแม่งตายว่ะเฮียอยู่กันตรงนั้นเยอะแยะใช่ไหม
จืดดืดจืดดืดมีวอร์ดจืดจืด
จากครับแต่แบกจะชัน
จืดจืด
baby come on
ไอ้อ๋อ โคตรชิบหายไงที่
เออกำลังไปกำลังไป
โอ้เรียบร้อย
โอ้
โอ้
กูไม่ได้ขยับกูไม่ได้ขยับเลยกูไม่ได้ขยับเลย
แรงอยู่พี่เวล6
อ๋อมันเวลเก้า
เหมือนจะลืมนะ
โดนนั้นเดียวไม่งแรงที่ผ่าน เพื่อรักเวล7ได้ไงเนี่ย
ผมก็เลยเจ็ด
ไอ้มังกรกู
นี่มันจะเหล่าป้อมอย่างเดียวเลย เรียบร้อย
ไม่ได้ขยับเลยเมื่อกี้แม่งคอมโบตรง
อะไรอะไร
กันไม่ได้นะ
ไหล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 
มา คุมผ่านมานอ่ะ
ไหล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 
แรงจัง ตัดนิ้ว นี่ไง
บูตัวเองดิ อ๋อ
รอเลย
ไหลไหลไหล ไหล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 คนจีนคนจีนเวียดนามเฮีย
ร้อยร้อยร้อย
หลอยหลอยหลอยครับหลอยยี่มันหลอยไปนะบ้านเรา中国人
เออ ชอบอะไรไอ้อ้วนเจกิ
哎呦中国人
ตรงนี้
ข้าวเบียร์มาพี่ชา
ไอ้อ้วนเจกิ
哎呀หลุดพลัง
ทีนี้โดนหน่อย
เฮ้ยเฮียพี่กูโดนเนี่ยผ่าน แรงเกินไปแล้ว
โดนได้แล้วโดนเมียนติ
อ่ะ
เฮ้ย
ลองกันไม่ได้ไหลเล็กไป
เรียบร้อย
เรียบร้อยอ้าวเรียบร้อย
เก้า
จริงจริง
เจ๋งเจ๋งเจ๋งกลับกลับกลับ
อ่าอ้าว
เคนจานาเคนจานาเต็งเน่งเน่งเต็งเน่งเน่ง
ไฮไลท์เหรอ ไฮไลท์เหรอเปเกเปเก
เฮ้ย
แล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฟอสมาสุดสุด
เฮ้ย
เอาไม่รอติด
สุดสุด
เฮ้ย
หน่อย
เฮ้ย
อืม
ลอสไอ้เหี้ยลอส
ไม่ได้ชมกูเลยไอ้เหี้ย
รอไอ้เหี้ยรอ
รอดอ๋อพี่รอด ต่อไปซามูตาทีม โอ้เหลือทำนี้ โอ้ครึ่งหลอดถ้าเมื่อกี้โจดูดนะตายหาแล้ว
ปวดกู
ทำไมโจไม่ดูด
ไม่คิดว่ามันจะครึ่งหลอดไงไอ้เหี้ย
เอาดิดิเออ เฮ้ย
มันแบบละ
อย่างดิโอ้ยแบงค์ตัวใหญ่กินไม่แบ่งไอ้เหี้ย
ไม่ดิเพลงอะไร
เฮ้ยเฮ้ย ไปอ้าวรู้ได้ไงอ่ะไม่มีด้วยนะ ไม่มีวอร์ดนะ
เป็นน้ำแปด เหมือนตอนที่ไออากงพูดเลย เราดันคลิปได้อันดับหนึ่งอ่ะเราก็ไม่เล่นออกกันดีกว่า
โอ้สามตัวทำงานเปลี่ยนละ เฮ้ย
อ๋อ
เนี่ย
ไม่ดูออก
อันนี้กูไม่ออก
อย่าไม่โผล่ไม่โผล่
อุ้ยเดี๋ยวไม้สั่นไม่ได้อึดอ่ะ
แบง
อืม
เคนชานาเคนชานาเต็งเน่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 ง
ไอ้เต้
เคนชนะเคนชนะ เออ
เฮ้ยอ้าวเรียบร้อย
อ้าว เป็นไงอ่ะ
เจ๊
อ้าวขอบคุณ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่มีเฉยๆกันดันคลิปสูงหน่อย
อ่ะ
แย่แล้ว
โดนซีซีว่ะ ซีซีจากการแม่งมงบัว
โอ้โห
โอ้โห
โหเฮียนี่กูแทงนะเฮ้ย
ได้บาลอตเป็นบ้าอะไรเฮีย
แม่งของเยอะแล้วแม่งแอคเลยสัตว์
ตัดฮิวคนเดียวไม่อยู่แล้ว
คาไปเลยสัตว์35อันไอ้เหี้ยไม้ไป
เอา ไม่กูบอกได้เป็นบ้า
เหี้ยแม่งเกิดอยู่สี่ตัวจริงนะไอ้เบนแม่งไม่เกิดสักตัวเหี้ยเกิดไอ้ยี่ตัวเดียว
โอ้โห
เออ
พอละ
เออ
โอ้ ไอ้เหี้ยยิงในป้อมตรงนี้
ทำไมกูสนไหม
ทำอะไรทุกอย่าง
กูสนไหม
กระหายเหือด
ไอ้เหี้ย
ไม่ไง
กระหายเหือดพี่หลา
ตาย
ข้างมันข้าง
ไม่โดน หายไอ้เหี้ยว่า โอ้ยมาเกินมาเกิน
โอ้โหเฮีย
เออ
อ่า
มันยังจะเอาได้อีกไอ้เหี้ย อะไรวะน่ะ
ไอ้บ้านเฮ้ย
บ้าน
เหี้ย
เรียบร้อยนะ
เหี้ย ผีผีผี
ผี วิ่งเหมือนผีอะไอ้เหี้ย
กูเสียว กูว่าแล้ว กูยังไม่ทันพูดเสร็จเลยเฮียมันออกเลยเฮีย
ไม่มีใครสนใจกูเลยเฮีย
We will kill your enemies. That will be fun.
สวยมาก
อุ้ย
ไม่สวย
เฮ้ยพี่หลาพี่หลา
ไหน
สวย
ตายตาย ต่อได้ต่อได้เหลือโง่ๆแล้ว
อ้าวพี่
ไป
จบเลย
แล้วไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ I won't let you go.
เอ้ยหลุดหน่อยทำตรงเลยพวกเอง
เออ
ถ้ากูไม่ปวดขี้จบไปกว่านี้ได้สัตว์
จริง
ไม่ปวดขี้ไว้กว่านี้อ่ะ